ขอมูแบบปังๆเลยได้ไหม
ได้เลย
อืม
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
นี่เลย
การแขวนที่ดาบคือช่วยให้ชนะอุปสรรค
อ๋อเหรอ
ตัดอุปสรรคทั้งหมดให้ห่างจากตัวเรานะครับ
โอ้ยดี สาธุสาธุสาธุ
มาถวายญาติมาศึกและขอพรเรื่องของรถยนต์ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้รถยนต์คันใหม่
อืม
อ๋อเหรอ้
โอ
ขอให้เปิดศักราชใหม่เนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยทำมาค้าขึ้นดวงชะตาดีขึ้น
เออ เออ
ลูกหลานมีความสุขเนี่ยเขาจะมากราบหลวงพ่อดำ
อืม
เข้าเท้าซ้ายนี่คือเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจเรื่องของความสำเร็จ
โอ้
อ่า
แล้วเวลาออกล่ะ
อืม
เวลาออกออกเท้าขวา เป็นเครื่องทรงที่เวลาท่านมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นคนที่ปฏิบัติแบบสุดโต่ง
ใครที่ต้องการจะตัดกรรมต้องฟังทางนี้เลยค่ะ